หงอุดกระบอกปืนบอกนายหยุดแค่นี้เถอะ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ พบกับผม BIGBOYTHEKOP เช่นเคยครับ หลังเกม FACUP รอบที่ 3 นะครับ ที่หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราบุกไปเก็บไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลถึงถิ่นเอมิเรตสเตเดียมนะครับ ด้วยสกอร์2-0 นะครับ ผ่านเข้ารอบต่อไป ส่วนปืนก็ต้องรอปีหน้าฟ้าใหม่นะครับในรายการนี้ รายละเอียดในเกมเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ก่อนอื่นขอความกรุณาทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมช่วยกันดันให้ยอด Subscribe ถึง 3,000 ซับด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะหาอะไรดีๆ สไตล์ใหม่ๆนะครับ อีกแบบมาฝากชาวหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ มือน้อยๆของท่านนะครับที่กดนะครับมีค่ามากมายสำหรับช่องน้อยๆช่องนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผมเอาละครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลกันก่อนเลยนะครับ นัดนี้ทีมของมิเกลอาร์เตต้ามาในระบบ 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูครับใช้ทางด้านอารอนแรมเดลนะครับ ยืนเฝ้าเสา แบ็คขวาเป็นเบนไวท์นะครับทางแบ็คซ้ายใช้คิวิออนะครับ เซนเตอร์แบ็คเป็นทางด้านวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกราเบียลมากันเยสนะครับ ขยับมาที่แดนกลางวางมาตินโอเดนการ์ดนะครับ เล่นร่วมกับดิแคนไรท์แล้วก็จอร์จินโยนะครับ3ประสานในแดนหน้าก็จะเป็นทางด้านบูกาโยซาก้านะครับคายฮาเวตแล้วก็ลีดเนลสันนะครับ ทางฝั่งของผู้มาเยือนนั่นก็คือลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็มาในระบบเก่งนะครับ 4-3-3 เช่นเคย ประตูวันนี้ใช้อลิซงเบเกอร์นะครับ แทนทางด้านเคเลเฮอร์ที่ส่วนใหญ่รับเหมารายการบอลถ้วยนะครับ แบ็คขวาเป็นทางด้านเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นทางด้านเดอะเสียวโจโกเมส เซนเตอร์แบ็คคู่ครับใช้ทางด้านอิบราฮิมาโกนาเต้ยืนคู่กับจาเรลคอนซาเนื่องจากก่อนเกมนี่ฟันไดนะครับ เวอร์จิลฟันไดของพวกเรามีอาการป่วยเล็กน้อยนะครับ เลยได้พักไปในเกมนี้ ถัดมาที่แผงกองกลางกันบ้างนะครับ พอไม่มีวัตลุเอนโดนะครับ ก็จะเป็นทางด้านอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ ที่หายเจ็บกลับมาพอดิบพอดีเลยนะครับ เล่นร่วมกับเคอร์ติสโจนแล้วก็โคดี้กักโปนะครับ3ประสานในแดนหน้า เจอร์เกนคล็อปวางเป็นทางด้านลุยดีอาร์ส ดาวินนุนเยสแล้วก็เป็นฮาวิเอเลียตนะครับ เล่นในตำแหน่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ เกมเริ่มมาได้แค่2นาทีนะครับอาร์เซนอลเกือบได้ประตูเร็วจากจังหวะวางบอลยาวขึ้นหน้ามาให้กับลิดเนลสันนะครับ เป็นจังหวะที่ทางด้านแอรอนแรมเดลนะครับสาดบอลยาวขึ้นมา หลุดขึ้นมาแตะหลบอลิซงเบเกอร์ไปได้แล้วนะครับแต่ก็ทางลิดเนลสันนี่ยิงเข้าข้างตะข่ายไปจังหวะนี้ก็มุมมันแคบลงไปเรื่อยๆนะครับ หวาดเสียวตั้งแต่เริ่มต้นเกมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลของพวกเรา นะครับแต่หลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ผลัดกันลุกผลัดกันรับนะครับนาทีที่6เศษๆนี่อาร์เซนอลก็ได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะบุกขึ้นมาหน้ากรอบเขตโทษของลิเวอร์พูลนะครับ ดีแคนไลท์นี่ ล้มตัวสไลด์บอลจากฮาวิเอเลียนะครับบอลไปเข้าทางลิดเนลสันตั้งป้อมยิงด้วยขวานะครับบอลหลุดเสาออกไปนะครับ จังหวะต่อมานะครับอาร์เซนอลได้ลูกเตะมุม บุกโยซาก้านะครับเปิดเข้ามาแล้วก็ฟุตบอลนี่ชุลมุนหน้าปากประตูของลิเวอร์พูลนะครับบอลหลุดออกมาอาร์เซนอลเก็บบอลได้ก่อนจ่ายให้กับคายฮาเวตลากบอลจากทางฝั่งขวาตัดเข้าในนะครับก่อนปั่นด้วยอีซ้ายนะครับแต่ยังไม่ผ่านมืออลิซงเบเกอร์พุ่งปัดไว้ได้นะครับ มาถึงนาทีที่10เศษๆนะครับลิเวอร์พูลเรานี่โอ้โหน่าโดนสุดๆไปเลยนะครับพระเดชพระรอดคุ้มครองนะครับจากจังหวะที่เดอะเสียวโจโกเมสนะครับที่หลายวันก่อนเนี่ยถูกสถาปนาให้เป็นเดอะโจโกดินนะครับเล่นประมาทหน้าประตูนะครับทางบุกโยซาก้านี่แย่งบอลได้บอลทะลักออกมาเข้าทางคายฮาเวตนะครับเปิดอัดเข้ากลางประตูลิเวอร์พูลช่วยกันสกัดบอลออกมา มาเข้าทางมาตินโอเดการ์ดนะครับตั้งป้อมซองเดียวๆเน้นๆตรงบริเวณจุดโทษนะครับบอลเหินชนคานเต็มๆไปเลยนะครับ อาร์เซนอลพลาดการได้ประตูขึ้นนำแล้วก็เป็นโชคดีของลิเวอร์พูลสุดๆนะครับที่ไม่เสียประตูนี้ ในนาทีที่ 21 นะครับลิเวอร์พูลได้ลุ้นบ้างนะครับจากจังหวะเตะมุมของฮาวิเอเลียตนะครับเปิดบอลเข้ามาทางด้านดาวินนูนเยสนี่ขึ้นมงเดียวๆนะครับแต่สะบัดเยอะเกินนะครับบอลหลุดเสาออกไป อาร์เซนอลยังได้บุกต่อเนื่องนะครับบุกโยซาก้านะครับได้บอลทางด้านขวาก่อนสับหลอกโจโกเมสบอลหลุดมาเข้าทางเบนไว้นะครับที่วิ่งมาจากบ้านนี่ซัดด้วยขวาเต็มข้อ แต่ว่าอาริซงเบเกอร์นี่ก็โชว์ความเหนียวนะครับปัดทิ้งออกไปได้นะครับ ในนาทีที่ 43 นี่ลิเวอร์พูลต่อบอลกันหน้าประตูก่อนโดนอาร์เซนอล press เร็วนะครับตัดบอลได้แล้วก็บอลมาเข้าทางคายฮาวเวตนะครับหาจังหวะยิงด้วยซ้ายแล้วก็เป็นทางอลิซงเบเกอร์นี่ที่ก็ยังปัดไว้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จาเรลคอนซ่านี่ก็ช่วยเคลียร์ทิ้งออกไปโอ้โหเสียวต่อเนื่องเสียวต่อเนื่องจริงๆครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่านาทีที่ 44 เนี่ยลิเวอร์พูลก็มีลุ้นได้ประตูขึ้นนำสุดๆเช่นกันนะครับจากจังหวะที่โคดี้กักโปนี่พลิกบอลอย่างสวยนะครับหนีทางด้านแดนกลางของอาร์เซนอลมาได้แล้วก็ลากมาหน้าประตูก่อนจ่ายออกขวาให้กับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับตะบันด้วยขวาแม่เจ้ากรรมเจ้าเวรครับบอลชนคานเต็มๆคืนโชคลาภให้กับทางอาร์เซนอลไปซะแล้วนะครับแม่ น่าเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้จบครึ่งแรกนะครับโอกาสเป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับที่มีโอกาสยิงเยอะนะครับเป็นโอกาสยิงถึง 13 ครั้งนะครับเข้ากรอบ 5 ครั้งนะครับส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรานี่มีโอกาสยิงเพียง 2 ครั้งไม่ตรงกรอบเลยสักครั้งนะครับในครึ่งแรกนี่ถือว่าอาร์เซนอลนี่ทำได้ดีกว่ามากๆเลยนะครับ ส่วนการครองบอลนะครับอาร์เซนอลก็ ครองบอลไปถึง 53% นะครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลของพวกเรานี่ในครึ่งแรกครองบอลไปเพียงแค่ 47% นะครับ ส่วนการฟาวล์นี่เท่ากันที่ 5-5 ครั้งนะครับ เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังนะครับนาทีที่ 53 นี่เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนวางบอลยาวให้กับดาวินนุนเยสทางด้านซ้ายก่อนลากจี้เบนไว้แล้วก็ล็อกเข้าขวากดเต็มข้อนะครับบอลหลุดผ่านหน้าประตูไปอย่างน่าเสียดายนะครับ นาทีที่ 57 นะครับอาร์เซนอลได้ฟรีคิกก่อนเล่นสูตรนะครับให้คายฮาแวร์ตหลุดมาถึงเส้นหลังชิปบอลไปที่เสา2ถึงบูกาโยซาก้านะครับยิงเหินข้ามคานออกไปนะครับแม่ โอ้โหน่าหวาดเสียวมากนะครับจังหวะนี้ อาร์เซนอลก็ยังทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับ มาถึงนาทีที่ 76 นะครับ อาริซงเบเกอร์โยนบอลยาวไปทางฝั่งซ้ายนะครับดาวิดนุนเยสนี่ขึ้นมงเช็ดให้กับเดียโก้โชต้าลากบอลมาหน้าประตูก่อนไหลให้กับลุยดีอาร์ตแต่งเข้าซ้ายซัดเต็มข้อแต่ว่าอารอนแรมเดลนะครับก็ยังโชว์ super save เอาไว้ได้เฉยเลยนะครับจังหวะนี้ มาถึงนาทีที่ 77 นะครับลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนี่เปิดมาเข้าหัวเดียโก้โชต้าขึ้นมงเต็มหัวบอลก็ยังไปชนคานนะครับกระเด้งออกมาเข้าทางดาวินนุนเยสแปด้วยขวาข้ามคานออกไปเฉยเลยนะครับแม่อุ้ยดาวินนุนเยสนี่จังหวะนี้น่าเขกกะโหลกจริงๆนะครับนุ่นเอ๋ยนุ่นนุ่นเอ๋ยนุ่นเยสนะครับ แต่ว่ามาถึงนาทีที่ 79 นะครับก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลนี่ขึ้นนำไปก่อนจนได้นะครับจากจังหวะที่ได้ฟรีคิกทางด้านฝั่งซ้ายก่อนที่จะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนี่เปิดเข้ามานะครับคีวีออครับกระโดดมงผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองไปช่วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นนำอาร์เซนอลในช่วงท้าย นะครับไป1-0นะครับโอ้มาได้ประตูในช่วงนี้นี่โหสุดยอดไปเลยนะครับ แล้วก็มาถึงนาทีที่ 94 นะครับลิเวอร์พูลมาได้ประตูที่ 2 ตอกฝาปิดกระบอกปืนนะครับจากจังหวะที่ลิเวอร์พูลเคลียร์บอลออกมาทางฝั่งซ้ายให้ดาวินนุนเยสนะครับได้ควบขึ้นหน้าก่อนไหลต่อให้กับดิโอโกโชต้านะครับลากต่อแล้วก็ไหลถวายพานให้กับหลุยส์ดีอาร์ตซัดด้วยขวานะครับบอลพุ่งเสียบใต้คานอย่างสวยงามเลยนะครับ หนีห่างเจ้าบ้านออกไปอีกเป็น2-0นะครับ แล้วก็จบเกมนะครับหงแดงลิเวอร์พูลบุกเอาชนะอาร์เซนอลถึงถิ่นไปด้วยสกอร์2-0นะครับผ่านเข้ารอบต่อไปในศึก FA คัพฤดูกาลนี้นะครับส่งอาร์เซนอลตกรอบรอฤดูกาลหน้าต่อไปนะครับแล้วหลังเกมนะครับทางคล็อปก็มีให้สัมภาษณ์ไว้ นะครับหลายประเด็นว่า วันนี้นะครับก็เขารู้สึกภูมิใจในตัวนักเตะทุกคนสุดๆไปเลยนะครับ นักเตะทุกคนสู้มากๆนะครับแล้วก็ทำได้ดีมากๆนะครับ มีเพียงในช่วงครึ่งแรกนะครับที่ คล็อปเนี่ยไม่ปลื้มการเล่นของลูกทีมเท่าไหร่นะครับแต่สุดท้ายทีมของเราก็ชนะมาได้แล้วก็คล็อปนี่บอกว่าโล่งใจมากๆเลยนะครับที่จะได้ไม่ต้องเล่นนัด replay นะครับ ส่วนในรายของเวอร์จิล ฟันไดนะครับคล็อปก็บอกว่าเขามีอาการป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ จากติดเชื้อไวรัสนะครับหรือว่า เหมือนจะเป็นหวัดนะครับภาษาบ้านเราผมคิดว่านะครับทางทีมแพทย์แล้วก็คล็อปจึงตกลงร่วมกันนะครับว่าให้เขานี่ได้พักนะครับซึ่งก็ไม่น่ากังวลอะไรนะครับพอได้ยินแบบนี้แล้วแฟนๆลิเวอร์พูลของพวกเรานี่ก็ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนในรายของมิเกลอาร์เตต้านะครับก็มีออกมาโวยเหมือนกันนะครับว่าแหมดูจากการเล่นของทีมตัวเองของเขาแล้วนี่ครับก็น่าจะ สมควรเป็นผู้ชนะมากกว่านะครับ เพราะว่าทีมของเขานี่เล่นได้ดีกว่าลิเวอร์พูลมากๆอย่างชัดเจนนะครับแม่ปีตาโอ้โหฟุตบอลนะครับเขาวัดกันที่ใครยิงประตูได้มากกว่าก็ชนะไปครับไม่ใช่ว่าใครเล่นได้ดีกว่านะครับชนะแต่สุดท้ายพี่มิเกลอาร์เตต้านี่ก็ชื่นชมลูกทีมของเขานะครับว่าก็ทำได้ดีแล้วนะครับแล้วเราก็จะรักษาการเล่นที่ดีเป็นมาตรฐานแบบนี้ต่อไปนะครับมิเกลอาร์เตต้าทิ้งท้ายนัดต่อไปหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็จะลงทำการแข่งขันในรายการคาราบาวคัพ นะครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับที่จะต้องพบกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มในวันพุธนี้นะครับเวลาตี 3ส่วนทางด้านอาร์เซนอลนี่ก็จะได้พักยาวๆไปเลยนะครับรอเจอกับคริสตัลพาเลซในวันที่ 20 มกราคมนู่นเลยนะครับ เรามาตัดเกรดคะแนนนักเตะลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับว่าแต่ละคนนี่เป็นยังไงบ้างในนัดนี้นะครับ เริ่มกันที่อลิซงเบเกอร์นะครับที่วันนี้ต้องออกแรงเยอะหน่อยในครึ่งแรกนะครับช่วยเซฟลูกยิงอันตรายได้หลายครั้ง วันนี้ก็รับไป7คะแนนนะครับ ถัดมาเป็นกัปตันของเราในวันนี้นะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับที่การวางบอลนี่โดดเด่นสุดๆไปเลยนะครับทำได้แม่นยำทั้งสั้นและยาวมีจังหวะยิงชนคานไป1ดอกเน้นๆนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมทำให้ได้ประตูปลดล็อกขึ้นนำ1-0จากฟรีคิกนะครับเกมรับก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับวันนี้รับไป8คะแนนนะครับ มาถึงรายของอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับช่วยบล็อกจังหวะสำคัญสำคัญได้หลายลูกนะครับเสียบสกัดได้แม่นยำแถมมาช่วยเกมลุกด้วยนะครับเมื่อมีโอกาสวันนี้ก็รับไป8คะแนนเช่นกันนะครับสำหรับอิบราฮิมาโกนาเต้ จาเรลคอนซ่านะครับทดแทนการขาดหายไปของเวอร์จิลฟันไดได้ดีนะครับการอ่านเกมดีเสียบบอลแม่นนะครับและเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็รับไป7คะแนนนะครับ โจโกเมสนะครับวันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเล่นประมาทในพื้นที่อันตรายจนเกือบเสียประตูไปก่อนนะครับช่วงแรกนี่ก็มีปัญหาในการรับมือแนวรุกของอาร์เซนอลนะครับโดยเฉพาะบุกโยซาก้านี่มีปัญหาในการรับมือนะครับแต่พอหลังๆเริ่มจับทางได้ก็ทำเอาบุกโยซาก้านี่ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับวันนี้ก็รับไปที่ 6.5 คะแนนนะครับ อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับช่วงแรกเจองานหนักในการรับมือการ pressing เร็วของอาร์เซนอลนะครับจนแทบไม่มีโอกาสได้สร้างสรรค์เกมเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับในนัดนี้ก็เพิ่งจะ หายเจ็บกลับมานะครับสำหรับวันนี้ก็รับไปที่ 6.5 คะแนนนะครับ คือที่โจนครับคลองบอลเหนียวคลองบอลแน่นนะครับแต่บางทีเราผู้ชมผู้ดูนี่ก็แบบว่า โจนคลองบอลนานไปหน่อยจนแอบเสียวเหมือนกันนะครับ การจ่ายบอลนี่ก็จังหวะสุดท้ายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้เคอร์ติสโจนก็รับไปที่ 6.5 คะแนนนะครับ โคดี้กักโปครับวันนี้ค่อนข้างเงียบไปหน่อยในแนวรุกนะครับยังประสานกับเพื่อนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่มีความสามารถเฉพาะตัวดีนะครับจังหวะที่ล็อกหนีไปแล้วจ่ายให้กับเทรนต์ยิงจังหวะนั้นนี่ถือว่าทำได้สวยมากๆนะครับ วันนี้ก็รับไปที่ 6.5 คะแนนนะครับ ฮาวิเอเลียตนะครับที่วันนี้ได้รับหน้าที่ทดแทน โมเมดซาร่านะครับก็ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ยังทดแทนโมฮัมเหม็ดซาร่ายังไม่ได้ 100% นะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าเล่นดีนะครับวันนี้ก็รับไปที่ 6.5 คะแนนนะครับ ดาวินนูนเยสครับมีโอกาสทำประตูจากลูกมงในครึ่งแรกนะครับแล้วก็จังหวะได้บอลนี่ก็ยังงึกงึกงักงักยังตัดสินใจไม่ถูกอยู่นะครับแต่ในครึ่งหลังนี่ก็ได้ไปเล่นทางฝั่งซ้ายก็รู้สึกว่าเจ้าตัวที่ทำได้ดีขึ้นนะครับช่วยทีมได้ดีนะครับจังหวะลากแล้วก็ตัดเข้ามายิงนี่ทำได้สวยหลายครั้งนะครับ มีช่วยเกมรับด้วยหลายๆลูกนะครับวันนี้ก็รับไปที่ 6.5 คะแนนนะครับลุยดิอาร์ตนะครับครึ่งแรกก็ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ส่วนครึ่งหลังนี่ถูกโยกให้มาเล่นทางฝั่งขวาแล้วก็ใช้ความเร็วเล่นงานทางฝั่งอาร์เซนอลได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และก็สุดท้ายมีชื่อทำประตูในวันนี้ด้วยนะครับรับไปที่7คะแนนนะครับ ตัวสำรองนะครับไรอันกราเฟนแบกนะครับแทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในนาทีที่ 59 เจ้าตัวนี้ก็เทคนิคดีลีลาได้นะครับเป็นคนเรียกฟรีคิกให้ทีมจนนำมาสู่การได้ประตูขึ้นนำนะครับ1-0 สำหรับวันนี้ก็รับไปที่ 6.5 คะแนนนะครับ ดิโอโกโชต้านะครับลงมาแทนโคดี้กักโปในนาทีที่ 59 เช่นเดียวกันนะครับ ลงมาเป็นหน้าเป้านะครับและทำได้ดีในหลายๆจังหวะนะครับแล้วก็มีแอสซิสต์ให้กับลุยดีอาร์ตยิงประตูที่2ในวันนี้ก็รับไปที่7คะแนนนะครับ คอนเนอร์แบดลีย์นะครับกับบ๊อบบี้คลาร์ก2ดาวรุ่งนะครับได้ลงมาแทนฮาวิเอเลียตกับเคอร์ติสโจนนะครับวันนี้ทั้งคู่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับขยันวิ่งเข้าหาบอล นะครับ วันนี้ก็รับไปคนละ6คะแนนนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหลังเกมวันนี้บทสัมภาษณ์ของคล็อปเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตัดเกรดคะแนนนักเตะในนัดนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลมีความเห็นอย่างไรนะครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็ขอให้ ชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราทุกคนนะครับมีความสุขกับทีมณตอนนี้แล้วก็มีความสุขกับชัยชนะในวันนี้ทุกๆคนทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ